เกิด ไปเที่ยวแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องพาวค่ะ พี่แพรวค่ะ
วันนี้พี่แพรวน้องพาวจะมาชวนรีวิวของเล่นอะไรคะ
ของเล่นตุ๊กตาค่ะ
จะมารีวิวตุ๊กตาพร้อมชุดแต่งตัวใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
ก่อนไปรับชมช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่แพรวน้องพาวด้วยนะคะ ถ้ากดติดตามแล้วเชิญรับชมได้เลยค่ะ อ่าแกะกล่องเลยนะคะอ่าพี่แพรวน้องพาวช่วยกันแกะกล่องโอ้ยแกะผิดแบบค่ะลูก เอาดึงออกมาเลยค่ะ ตอนนี้พี่แพรวน้องพาวช่วยกันเปิดกล่องอยู่นะคะ
มาก
ชุดตุ๊กตาออกมาแล้วนะคะ อ่ะให้แม่ดูก่อนค่ะ
ก็จะมีเยอะมาก
เปิดออกมาก็จะมีตุ๊กตาหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องแต่งตัว มีหวี มีกระจก แล้วก็จะมีรองเท้าหลายคู่นะคะ แล้วก็จะมีชุดอยู่ประมาณเจ็ดชุด มีเครื่องแต่งตัว มีกระเป๋านะคะอ่ะเดี๋ยวให้พี่แพรวน้องพาวหยิบออกมานะคะ อันนี้พี่แพรวน้องพาวกำลังช่วยแต่งตัวตุ๊กตาอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดตุ๊กตากันนะคะ ชุดที่หนึ่งนะคะ ชุดนี้เป็นชุดกระโปรงนะคะ ชุดสวยมากเลยค่ะ ชุดที่สามนะคะ ชุดที่สี่ค่ะ ชุดที่ห้านะคะ ชุดที่หกค่ะ ชุดสุดท้ายแล้วนะคะ ชุดนี้วิบวับวิบวับสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ
เดี๋ยวลองใส่รองเท้าก่อนนะคะ น้องคู่นี้เหมือนกันต่อเหรอ พี่ใส่นี้ เหมือนกัน ฮะ เหมือนกันหรือไม่เหมือนกันเหมือน น้องช่วยกัน ไอ้เตอร์ จะไปเที่ยวแล้วนะจ๊ะ ต้องหวีผมก่อนค่ะก่อนจะไป น้องไงบอกว่าว่าคุณแม่ให้แต่งชุดไง นี่ กูตะขอมันนะน้อง น้องไม่ต้อง น้องไม่ต้องตัดเลยตักตะขอมันอะไรอยู่ จะจะจะ คุณแม่จ๋าลืมอะไรไปสักอย่างหนึ่ง นั่นก็คือแทมแทมแทมอยู่นี่ อยู่นี่ ใส่ไม่ได้ แม่ คุณแม่ต้องใส่มงกุฎไป ไม่ไม่ลงได้ อยู่จ้า จ้า เด็กครับค่ะ ทีเท ของลูกของน้องไม่มีอ่ะ
แพรวน้องพาวเล่นตุ๊กตาสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
งั้นเดี๋ยวแม่ให้พี่แพรวน้องพาวเล่นตุ๊กตาต่อนะคะ
ค่ะ
งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
นะคะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่แพรวน้องพาวด้วยนะคะบ๊ายบาย